สวัสดีครับ ผมนายวรวุฒิ ทองพูล กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องพอลิเมอร์ พอลิเมอร์ สารที่มีมวลโมเลกุลสูง เกิดจากโมโนเมอร์จำนวนมากเชื่อมต่อกัน โมโนเมอร์ หน่วยเล็กๆของสารในพอลิเมอร์ ชนิดของพอลิเมอร์ พอลิเมอร์มีสองเกณฑ์ พิจารณาตามแหล่งกำเนิด แบ่งได้สองชนิดคือ หนึ่ง พอลิเมอร์ตามธรรมชาติ ได้แก่ แป้ง เซลลูโลส ไคติน เป็นต้น สอง พอลิเมอร์สังเคราะห์ ได้แก่ พลาสติก โพรพิลีน สไตรีน เป็นต้น พิจารณาตามโมโนเมอร์ที่เป็นองค์ประกอบ แบ่งได้สองชนิดคือ หนึ่ง โฮโมพอลิเมอร์ พอลิเมอร์เอกพันธ์ ประกอบด้วยโมโนเมอร์ชนิดเดียวกัน เช่น พอลิไวนิลคลอไรด์ ยางพารา แป้ง เซลลูโลส ไกลโคเจน สอง โคพอลิเมอร์ พอลิเมอร์ร่วม ประกอบด้วยโมโนเมอร์ต่างชนิดกัน เช่น ไนลอน โปรตีน พอลิเอไมด์ โครงสร้างของพอลิเมอร์ แบบเส้น โมเลกุลเรียงชิดติดกัน แข็ง ขุ่น เหนียว ความหนาแน่นสูง สอง แบบกิ่ง ยืดหยุ่น ความหนาแน่นต่ำ จุดหลอมเหลวต่ำ สาม แบบร่างแห แข็งแรงมาก จุดหลอมเหลวสูงมาก ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ ปฏิกิริยาที่โมโนเมอร์รวมตัวกันเป็นพอลิเมอร์เรียก พอลิเมอไรเซชัน แบ่งได้สองแบบคือ หนึ่ง ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบเติม ทำปฏิกิริยาต่อกันบริเวณพันธะคู่ ได้พอลิเมอร์เป็นผลิตภัณฑ์เดี่ยว เช่น เอทิลีน พอลิเอทิลีน สอง ปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์แบบควบแน่น เกิดจากโมโนเมอร์ที่มีหมู่ฟังก์ชันมากกว่าหนึ่งหมู่ ได้พอลิเมอร์บวกโมเลกุลขนาดเล็ก